ก่อนที่จะเริ่มทำการออกแบบด้วยความคิดสร้างสรรค์อันบรรเจิดของเรา ควรที่จะตรวจสอบให้แน่ใจก่อนว่าแถบเครื่องมือของคุณนั้นแสดงเครื่องมือไว้ที่ขั้นสูงทั้งหมดอย่างเช่นของผม โดยการคลิกที่จุดสามจุดที่ด้านล่างสุดของแถบเครื่องมือ จากนั้นไปที่เมนูเลื่อนด้านบนสุดแล้วคลิกหนึ่งครั้ง จากนั้นเลือกขั้นสูงโดยที่คุณสามารถจะเปลี่ยนกลับเป็นพื้นฐานได้ตลอดเวลา ตอนนี้มาบันทึกเอกสารของคุณกันโดยเลือกเมนูไฟล์ จากนั้นเลือกบันทึกหรือกด Ctrl บวก S บน Windows หรือ Command บวก S บน Mac เพื่อเปิดหน้าต่างบันทึก จากนั้นเลือกโฟลเดอร์ปลายทางของคุณ ในกรณีนี้ผมจะเลือกเดสก์ท็อปแล้วคลิกบันทึกหน้าต่างตัวเลือก Illustrator จะปรากฏขึ้น คุณไม่จำเป็นต้องทำอะไรมากที่นี่ แต่ในบางกรณีคุณอาจเลือกบันทึกไฟล์ใน Adobe Illustrator เวอร์ชันก่อนหน้าเพื่อความสะดวกในการเปิดใช้งาน โดยคลิกที่ลูกศรชี้ลงและเลือกรุ่นที่เหมาะสมที่คุณและเพื่อนร่วมงานต้องการใช้ จากนั้นคลิกที่ตกลงและตอนนี้ก็ได้เวลาเริ่มสร้างสรรค์ชิ้นงานกันแล้ว